ตอนนี้ช่องกล้าติดการ์ตูนของเรามีให้ donate แล้วนะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนเราเป็นค่าน้ำค่าขนม เพิ่มแรงใจให้เราทำคลิปออกมาบ่อยๆได้แล้วนะ และตรงนี้ก็ถือโอกาสขอบคุณทุกคนที่ support พวกเรามาเสมอนะครับไปอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยแล้วเราไปลุยกันต่อได้เลยครับ หลังทางสมาพันธ์ดาวเคราะห์ได้ทราบข่าวใหญ่ว่าสเปเรเซอร์ได้เจอพิกัดของแทร็กเข้าให้แล้ว และกำลังตามติดแบบไม่ห่าง ซึ่งที่จริงพี่สเปเรเซอร์แกกำลังโดนเล่นงาน แต่ฝั่งนี้ยังไม่รู้นะครับโดยในสถานการณ์นี้อเลนก็เลยสั่งให้ทุกคนเตรียมพร้อม รวมถึงกองทัพทางฝั่งของเราด้วย เราจะยกพลเพื่อไปล้มล้างอำนาจของแทร็กก่อนที่กองกำลังลูกครึ่งวิลทรัมของมันจะโตเต็มวัยและเป็นภัยกับเราในอนาคต ข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่มากๆนะครับ และก็เลี่ยงไม่ได้ที่มาร์คจะต้องเข้าร่วม เพราะเป็นหนึ่งในกองกำลังสำคัญของทางสมาพันธ์ แน่นอนมาร์คมาแจ้งข่าวนี้กับอีฟว่าเขาคงจะต้องหายหน้าหายตาไปอีกแล้ว ทั้งที่สัญญากันดิบดีว่าพอย้ายมาอยู่นี่เขาจะอยู่กับครอบครัวและจะไม่รับภารกิจที่มันเสี่ยงอันตรายอีก อีฟรู้แบบนั้นก็ถึงกับเหม่อและหวนกลับไปนึกถึงเหตุการณ์เดิมๆที่มาร์คสมัยยังไม่โตเท่านี้มักจะทิ้งเธอไปเป็นประจำ แต่ทำไงได้ล่ะในเมื่อภารกิจเนี้ยมันเป็นภารกิจที่สำคัญมากๆ เพราะยังไงซะถ้าเกิดเราปล่อยให้แทร็กยังอยู่พร้อมกับกองกำลังลูกครึ่งของเขานะมันก็มีโอกาสที่ทางสมาพันธ์จะถูกล้มล้างและถูกลบหายไปจากจักรวาล ภารกิจนี้มันก็เลยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ แต่ประเด็นคืออีฟที่ได้ข่าวอ่ะตอนนี้เธอก็โตขึ้นมามากๆแล้วเหมือนกันแหละก็เลยมีความคิดความอ่านที่ต่างออกไปอีกหน่อย เธอเข้าใจทุกอย่างนะว่ามาร์กต้องไปทำอะไรที่มันสำคัญแบบนั้น แต่จริงๆถ้าถามเธอว่าเธอต้องรู้สึกยังไง อีฟบอกว่าเธอไม่ได้มีเวลาไปสนใจเจ้าแทร็กนั่นเลย วันๆเธอไม่ได้มีเวลาไปสนใจอะไรข้างนอกนั่นสักอย่างเดียว นอกจากต้องอยู่กับเทอร่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พูดง่ายๆ ตอนนี้ฉันกำลังจะสติแตกแล้ว ฉันน่ะรักลูกสาวของเรามากๆนะมาร์ค แต่จะให้ติดอยู่ที่นี่ตรงนี้ที่มันไม่มีแม้แต่ทีวี อินเทอร์เน็ต หรือหนังสือพิมพ์กับข่าวสารอะไรๆที่เราคุ้นเคยบนโลก แบบนี้มันก็ไม่ไหวหรอกนะมาร์ค ที่ดาวเอเลี่ยนแห่งนี้มันไม่มีอะไรที่เป็นของฉันเลย และฉันยังต้องมาติดแงกอยู่กับการเลี้ยงเด็กบอกตรงๆ ฉันกำลังจะเป็นบ้าแล้วเนี่ย มาร์คฟังแบบนั้นเขาก็ใจไม่ดีครับ ยิ่งถึงเวลาศึกใหญ่แบบนี้แล้วด้วย ถ้ามีเรื่องอะไรกวนใจอ่ะมันจะทำให้ทำภารกิจได้ไม่เต็มที่ไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็รู้ว่าตัวเองมีส่วนผิดด้วยที่เปลี่ยนชีวิตครอบครัวของพวกเรากระทันหันแบบนี้ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากๆ และแทบไม่มีเวลาให้ลูกเมียได้ปรับตัวเลย แต่ทุกครั้งที่จะพาลูกไปเปิดหูเปิดตา มันก็จะชอบมีเหตุการณ์ให้ต้องเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ที่อันตรายกับลูกเสมอ งั้นเอางี้ไหมอีฟ เดี๋ยววันนี้ฉันดูแลเทอร่าให้ ส่วนเธอควรออกไปเปิดโลกบ้างนะ ไปสำรวจอะไรใหม่ๆ สนุกกับโลกเอเลี่ยนนี่ให้เต็มที่ ไปหาอะไรกิน หาชุดสวยๆใส่ อะไรก็ได้ที่จะทำให้เธอไม่อุดอู้อยู่แบบนี้ ส่วนเทอร่าไม่ต้องห่วงเลยนะวันนี้ฉันจะรับบทพ่อบ้านใจกล้าให้เอง ซึ่งตอนแรกอีฟเองก็ไม่ได้อยากให้มาร์คต้องมาเสียเวลากับเธอหรอกนะ ควรจะโฟกัสกับภารกิจไปก่อน แต่มาร์คยืนยันว่า ยังไงวันนี้อเลนก็ต้องพาทุกคนเตรียมกองทัพอยู่แล้วมันกินเวลาค่อนข้างนานสเปซเลเซอร์ก็คอยส่องพิกัดแทร็กให้อยู่ยังไงกว่าจะเตรียมการจนพร้อมบุกได้เนี่ยก็กินเวลาทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละไปเถอะอีฟไปใช้เวลาให้คุ้มค่าขอฉันได้เป็นพ่อบ้านสักวันหนึ่งนะว่าแล้วอีฟก็จะบินออกไปและขอเวลามาร์คสัก สองถึงสาม ชั่วโมงไปใช้เวลากับตัวเองสักหน่อยซึ่งตรงนี้ไม่รู้ว่ามีใครสังเกตเหมือนเราหรือเปล่านะตั้งแต่อีฟมีเทอร่าเนี่ยออร่าคือจับสาวเจ้ามากๆครับโคตรสวยเลยอะอีฟคือสวยขึ้นกว่าเดิมมากๆแล้วช็อตที่บินออกไปนะ ดูก็รู้เลยว่าเขาตั้งใจให้เราเห็นออร่าในตัวอีฟที่พุ่งจัดๆนั่นแหละก็อย่างว่านะที่เขาบอกกันเวลาผู้หญิงมีลูกใหม่ๆเนี่ยพวกเธอจะสวยผิดหูผิดตาขึ้นแบบนี้ซึ่งเราเห็นกับอีฟก็เห็นด้วยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละครับไหนใครว่าอีฟดูสวยขึ้นกว่าเดิมมากๆเหมือนกับเราบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับเอาล่ะหลังคุณแม่บินออกไปใช้ชีวิตทีนี้ก็ได้เวลาปั๊บป๋ากับลูกน้อยเดย์แล้วไหนเดาสิใครตดระเบิดเนี่ยลูกมาร์คแซวเทอร่าแต่หัววันเลยอ่ะหลังจากพ่อลูกได้ใช้ชีวิตด้วยกันว่าแล้วเราก็จะเห็นอีฟได้ออกไปเปิดโลกในต่างถิ่นแบบนี้ด้วยตัวเองคนเดียวแบบไม่มีอะไรต้องกังวลบ้างละคือถ้ามาตัวคนเดียวหรือมาพร้อมกับมาร์คเนี่ยอีฟก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความอันตรายหรอกครับเพราะลำพังเธอคนเดียวก็เอาอยู่ทุกอย่างอยู่แล้วแต่พอมีเทอร่ามาด้วยอ่ะความกังวลมันก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวครับเพราะงั้นวันนี้เธอจะขอใช้เวลาที่เหลืออย่างคุ้มค่าทำอะไรที่ตัวเองอยากทำใช้ชีวิตแบบที่อยากใช้บ้างก่อนที่มาร์คจะต้องจากไปกับภารกิจล้มแทร็กที่นับเป็นภารกิจที่ใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีมานี้เลยและสิ่งเหล่านี้ที่เราเห็นคือกิจกรรมทั้งหมดที่อีฟได้ไปเผชิญมาครับไม่ว่าจะเป็นนั่งเล่นโง่ๆในสวนแบบไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นยืนมองเครื่องประดับมองนักดนตรีข้างถนนได้กินอะไรอร่อยๆบ้างชมนิทรรศการซะหน่อยรวมถึงได้แต่งชุดสวยๆหลังจากเป็นอีเพิงนั่งเลี้ยงลูกมานานเธอนั้นก็แทบไม่ได้แต่งตัวอะไรเลยแน่นอนว่า activity ต่างๆที่อีฟได้ทำในช่วงเวลานี้มันจะช่วยเติมไฟในชีวิตของเธอมากๆครับและหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างเราไม่มีทางเดาอนาคตออกแต่แค่นี้มันก็คุ้มแล้วที่ได้เกิดมาและใช้ชีวิตต่างโลกแบบนี้แล้วเธอก็จะกลับมาที่บ้านเป็นไงบ้างมาร์ควันนี้อีฟถามตอนกลับมาถึงที่นี่แน่นอนว่าช่วงเวลาปั๊บป๋ากับลูกน้อยเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยอะไรที่มันอบอุ่นอบอุ่นพอลูกได้เล่นด้วยกันป้อนนมปลอบให้หยุดร้องพาเข้านอนอ่านนิทานนั่งเล่นโง่ๆด้วยกันและแน่นอนหนึ่งในกิจกรรมยอดฮิตในการเลี้ยงเด็กอ่อนก็คือการเปลี่ยนแพมเพิร์สที่กินเวลาครึ่งค่อนวันเลยทีเดียวถามว่าวันนี้เป็นไงเหรออีฟเยี่ยมไปเลยล่ะแล้วเธอล่ะเป็นไงบ้างของฉันเหรอก็เจ๋งเหมือนกันได้ทำอะไรต่างๆที่ตัวเองไม่ได้ทำมานานแล้วแบบนี้มันก็รู้สึกดีเหมือนกันนะอ่ะและหลังจากทั้งคู่ได้แชร์อะไรต่างๆด้วยกันแล้วอีฟจะถามว่าตอนนี้เราเหลือเวลาอีกประมาณเท่าไหร่เหรออืมก็ราวๆชั่วโมงสองชั่วโมงได้เหรอมั้งอีฟก็เลยพาเทอร่าไปเข้านอนโดยต่อจากนี้ทั้งคู่ก็จะคุยกันแหละว่าพวกเราเนี่ยห่างลูกไปแค่ห้านาทีก็คิดถึงเธอซะแล้วแต่มาร์ค นายเนี่ยมันบ้าบอชะมัดคนอะไรจะ entertain ลูกได้ทุกนาทีแบบนี้นะแบบนี้เทอร่าก็ไม่มีเวลาให้ได้คิดถึงหน้าหมามีเลยนะสิก็เรียกว่าหยอกล้อกันไปมาตามสไตล์พ่อแม่มือใหม่นะครับทำเอาพี่มาของเราปลื้มสุดๆแถมคืนนี้ทุกอย่างก็เป็นใจซะด้วยครับเพราะเทอร่าเหนื่อยกับกิจกรรมต่างๆที่มาร์คชวนเธอทำไปเรื่อยๆจนตอนนี้น้องหลับปุ๋ยไปอย่างง่ายดายและในที่สุดช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงเวลาของอีฟกับมาร์คสองต่อสองสักทีแล้วแหละครับแน่นอนวาสนาของพี่มาร์คก็ถือเป็นเรื่องที่หลายคนอิจฉาอยู่เหมือนกันแถมเจ้าตัวตอนนี้ก็ปลดล็อกเรื่องหดหู่ใจเกี่ยวกับอนิซ่าไปเรียบร้อยแล้วด้วยเพราะงั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วในคืนนี้ทั้งคู่ก็จะนอนคุยกันต่อเรื่องการใช้ชีวิตที่นี่อีฟเริ่มโอเคกับการอยู่ที่นี่มากขึ้นแล้วแต่มาร์คเองก็ยังกังวลอยู่ถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากลหรือว่าเธอไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอ่ะเธอต้องรีบบอกฉันเลยนะอีฟเพราะอันเลนเขารู้จักดาวมากมายแถวนี้เดี๋ยวจะให้เขาช่วยหาดาวสักดวงหนึ่งที่คล้ายกับโลกให้เพื่อเธอจะได้สบายใจมากขึ้นอีฟได้ยินแบบนั้นก็รีบเบรกเอาไว้ก่อนเลยไม่ไม่มาร์คเธอทำงานอยู่ที่นี่กับอันเลนนะแล้วฉันก็เริ่มชอบอพาร์ตเมนต์นี้แล้วด้วยถ้าปล่อยให้เป็นแบบนั้นกลัวอันเลนเขาจะมีปัญหาเอาได้เดี๋ยวยังไงฉันจะลองหางานทำที่นี่ดูเอาเป็นว่าเธอไม่ต้องห่วงนะเธอก็โฟกัสกับภารกิจของเธอไปแล้วกันมาร์คก่อนที่ทั้งคู่จะนอนกอดกันนี่คือสิ่งที่สองคนนี้ต้องการมากที่สุดในวันนี้คืนนี้พวกเขาไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นคืนสุดท้ายไหมแต่ขอให้ได้ใช้เวลาในช่วงนี้ให้มากที่สุดเท่านั้นก็เพียงพอแล้วและหลังจากนั้นไม่นานแหละครับก็ถึงเวลาแล้วที่ทางสมาพันธ์ดาวเคราะห์จะต้องลุยภารกิจที่นับเป็นหนึ่งในภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในช่วงนี้เลยก็ว่าได้กองทัพสมาพันธ์ดาหน้ากันเข้ามาหลายหมื่นนายและศึกนี้ผู้ชนะจะมีแค่คำตอบเดียวเท่านั้นไม่เราก็แทร็กที่จะเป็นฝั่งที่เหลือรอดอีฟเดินมาส่งมาร์คถึงที่นี่พร้อมกับเทอร่าด้วยก่อนที่ครอบครัวเกรสันจะกอดกันโดยเราจะเห็นเทอร่าก็ยื่นแขนน้อยๆของเธอมากอดป้าป่าด้วยช็อตนี้คือน่ารักมากๆเลยล่ะครับ bye bye นะเทอร่าป๊ารักหนูนะป๊ารักพวกเราทั้งคู่เลยแล้วทั้งสามก็กอดบอกลากันเตรียมเข้าสู่สมรภูมิและในจังหวะนี้โอลิเวอร์ก็จะเข้ามาถึงในกองทัพแล้วเหมือนกันมาร์กเตือนน้องชายก่อนเลยว่าไอ้หมอนี่มันเคยเล่นงานนายจนสาหัสมาแล้วนะเพราะงั้นนายต้องระวังตัวมากๆนะโอลิเวอร์พี่อะซีเรียสมากๆเลยนะทำมาโอลิเวอร์เนี่ยฉุนจัดเลยนี่ผมโตพอจะดูแลตัวเองได้แล้วนะพี่ไม่ต้องมาห่วงอะไรบ้าบอแบบนี้หรอกแต่ประเด็นคือให้เราจำคำเตือนของมาร์คไว้ให้ดีๆนะครับเพราะสิ่งที่จะเกิดกับโอลิเวอร์ในศึกครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่ทำเราคนดูช็อกสุดๆไปเลยแหละครับโดยในศึกครั้งนี้แม้อันเลนจะเป็นตัวตั้งตัวตีและเป็นถึงผู้นำแต่ตัวเขาจะละทิ้งเทเลสเทียไปไม่ได้เด็ดขาดเขาจะต้องอยู่ที่นี่เพื่อคอยรักษาความปลอดภัยหากแทร็กส่งคนมาบุกมันจะแย่แน่ๆทำให้อีฟก็จะมีเพื่อนเหลืออยู่ที่นี่หนึ่งอัตราถ้วนเอาไว้ถ้าเธอต้องการเพื่อนรู้นะว่าเธอจะโทรหาฉันได้เสมอฉันน่ะโคตรเจ๋ง บอกไว้เลยอันเลนบอกกับอีฟด้วยสีหน้าที่แบบเอิมนะตามนั้นแหละอีฟก็รู้ดีว่าอันเลนก็คงจะเหงาเหมือนกันแหละและในที่สุดก็ถึงเวลานี้สักทีครับอันเลนสั่งให้กองทัพออกตะลุยไปในอวกาศและมุ่งตรงไปยังดาวแท็กซ่าทันทีที่พร้อมซีนซีนนี้ถือเป็นซีนที่สวยโคตรๆครับกับภาพของกองทัพยานรบมากมายที่ด่าหน้าการเข้าสู่ศึกสงครามที่ไม่มีใครสามารถเดาได้เลยว่ามันจะไปจบลงที่ตรงไหนจบลงยังไงกับห้วงอวกาศที่เต็มไปด้วยดาวเคราะห์น้อยใหญ่มากมายอ่ะหลังจากทุกคนออกจากเทเลสเคลียร์มาปุ๊บช่วงระหว่างการเดินทางนี้มาร์คกับโอลิเวอร์ก็จะมีเวลาให้ได้คุยกันแบบฉบับของสองพี่น้องวิลทรัมคืองี้นะพี่มาร์คพี่อ่ะไม่ต้องห่วงผมหรอกผมโอเคนะแต่มาร์คเองก็แบบพี่เนี่ยแก่กว่านายนะเพราะงั้นพี่ต้องห่วงนายสิแต่ก็ตาม step แหละครับโอลิเวอร์จอมดื้อเขาบอกว่าอย่าทำเหมือนผมเป็นตัวถ่วงสมัยเป็นเด็กกะโหลกกะลาอยู่เลยนะตอนเด็กอ่ะผมเป็นงั้นก็จริงแต่ตอนนี้ผมโตขึ้นมากแล้วตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่ซึ่งมาร์คเองเขาก็รู้แหละพี่ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะว่านายก็โตขึ้นมากๆแล้วแต่พี่ก็ยังเป็นห่วงอยู่ดีอ่ะคือพี่ห่วงแต่พี่ไม่ได้จะไปขัดคออะไรนายคือลองคิดดูสิตอนเนี้ยเรากำลังบุกไปถึงดาวแทร็กซ่าบ้านเกิดของนายแล้วต้องเตรียมกำลังเข้าสู้กับเอ่อกองทัพฝั่งนั้นน่ะที่หน้าตาเหมือนกับนายเปียบเลยลองจินตนาการดูสิว่าพวกเรากำลังสู้กับกองทัพโอลิเวอร์มันดูแม่งแม่งชอบกลใช่ไหมล่ะคำพูดของมาร์คเนี่ยเล่นเอาโอลิเวอร์ถึงกับหลุดไปเลยอืมมันก็ฟังดูเจ๋งดีนะพี่แบบนี้สงสัยถ้าพี่หมั่นไส้ผมพี่คงจะเล่นผมยับเลยแหละสิก็เรียกว่าเป็นบทสนทนาที่ผ่อนคลายกันนิดๆหน่อยๆก่อนจะเข้าสู่สงครามในช่วงเดินทางนี้นะครับและไม่กี่อึดใจจากตรงนั้นพวกเขาก็เดินทางมาถึงดาวแท็กซ่าไวเหมือนโกหกแต่ทว่าสิ่งที่กองทัพสมาพันธ์ได้เจอนั้นมันไม่เหมือนกับที่คาดหวังเอาไว้เลยครับพอที่ดาวแท็กซ่าเหมือนมันไม่เคยเกิดอะไรขึ้นมาก่อนเลยดาวของพวกเขามันสงบสุขมากๆไม่มีวี่แววของข้าศึกแม้แต่นิดเดียวจากที่ตอนแรกคิดว่าเราจะต้องเปิดศึกทันทีที่ landing ลงมาทุกคนตอนนี้กำลังงงมากๆว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ตอนนั้นที่เราติดต่อกับ Space Racer ได้เนี่ยผมคิดว่าแทร็กกำลังดำเนินตามแผนการทุกอย่างของเขาอยู่นะไม่คิดว่าจะเจออะไรแบบนี้นะเนี่ยคือผมหมายถึงว่ามันเหมือนเขาไม่เคยมาเยือนที่นี่มาก่อนเลยอะทั้งที่มีรายงานมาว่าเห็นแทร็กกับแทร็กซันหลายร้อยพร้อมกับเด็กลูกครึ่งวิลทามอีกเพียบนี่นะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ว่าแล้วทั้งคู่ก็ตามหา spy ที่ทางสมาพันธ์ได้ส่งมาซึ่งก็คือเจ้าหมอแน่นที่แอบดูแทร็กอยู่ริมหุบเขาจากเล่มก่อนหน้านี้นั่นเองพี่แกรายงานว่าหลังจาก Space Racer ถูกพบปุ๊บเขาก็ไม่รู้อะไรหลังจากนั้นอีกแล้วนอกจากรู้ว่าทุกคนถูกแทร็กจัดการไปเรียบร้อยพี่แกก็เลยได้แต่หลบๆซ่อนๆพอโผล่มาปุ๊บพวกนั้นก็หายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วและไม่ว่าพี่น้องจะถามอะไรต่อเนี่ยไอ้หมอนี่มันก็ตอบไม่รู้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 อยู่ลูกเดียวเลยไม่มีประโยชน์อะไรแล้วถ้าจะถามต่อตอนนี้เรารู้แค่ว่ากองกำลังของเราที่ถูกส่งมาก่อนหน้านี้พร้อมกับ Space Racer ได้เสียท่าไปเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้คงต้องหาเบาะแสกันต่อเองว่าพวกนั้นไปหลบซ่อนกันอยู่ที่ไหน ซึ่งอันที่จริงตรงนี้เราก็จะรู้นะครับว่าแทร็กไปอยู่ในอวกาศพร้อมกับยานในสถานที่แห่งหนึ่งในมุมหลืบหนึ่งของจักรวาลแต่ทางฝั่งของสมาพันธ์ยังไม่ได้รับรู้ด้วยนะครับในช่วงเวลานี้มาร์คกับโอลิเวอร์ก็เลยใช้เวลาบินสำรวจให้ทั่วแทร็กซ่าพร้อมกับกองกำลังติดอาวุธของสมาพันธ์ดาวเคราะห์ที่ก็เข้าประจำในทุกพื้นที่ของดาวแทร็กซ่าด้วยโดยในจังหวะที่พี่น้องบินสำรวจกันอยู่เนี่ยมาร์คจะบังเอิญเข้ามาในถ้ำถ้ำหนึ่งครับซึ่งก็มีความเป็นไปได้อยู่ไม่มากก็น้อยที่พวกนั้นอาจจะแอบตั้งกองกำลังไว้แบบลับๆใต้ดินหรือกระทั่งในถ้ำแบบนี้นะครับเพราะงั้นเดี๋ยวพี่จะเข้าไปเช็คดูซะหน่อยมาร์คเองก็เดินเข้าไปเรื่อยๆโดยไม่รู้ว่าถ้ำเนี้ยมันลึกแค่ไหนแต่ทว่ายิ่งเดินถลำเข้ามาสัญญาณติดต่อจากโลกภายนอกก็จางลงไปทุกทีจนกระทั่งเขาถูกตัดขาดจากโอลิเวอร์อย่างสิ้นเชิงมาร์คบินลึกเข้ามาในถ้ำเรื่อยๆจนไม่มีแม้แต่แสงสว่างและทันใดนั้นแหละครับจู่ๆภาพทุกอย่างก็ดับลงเหลือแต่ความมืดมิดเท่านั้นยังไม่พอแรงโน้มถ่วงของแทร็กซ่ายังหนักอึ้งจนดึงตัวเขาจมลงสู่ก้นบึ้งของเหวลึกที่ไม่รู้จะสิ้นสุดตรงไหนด้วยช็อตนี้ต้องเตือนทุกคนก่อนว่าถ้าใครกลัวความสูงกลัวความมืดและก็กลัวที่แคบทุกคนจะต้องประสบกับสิ่งเหล่านี้พร้อมๆกันเลยทีเดียวเวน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 แล้วโอลิเวอร์นายได้ยินพี่ไหมพี่กำลังร่วงไปที่ไหนก็ไม่รู้แล้วนี่หลุมมันลึกแค่ไหนกันเนี่ยสวยแล้วว่าจบมาร์กก็จะตกลงมาที่ก้นเหวอย่างแรงครับและได้พบกับหนวดยึกยือเรืองแสงอยู่ตรงหน้า feel แบบในเรื่องอวตารเป๊ะๆเลยอืมแปลกแฮะมาร์กจ้องเจ้าหนวดนั่นอยู่สักพักเลยนี่มันอะไรกันเนี่ยนี่แกเป็นเหมือนเอเลี่ยนเรืองแสงที่ให้แสงสว่างกับถ้ำนี้อย่างนั้นเหรอไม่รู้สิขอฉันลองสัมผัสหน่อยก็แล้วกันว่าแล้วมาร์กก็จะยื่นมือเข้าไปและแสงสว่างนั่นก็สว่างจ้าขึ้นมาทันทีเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันสว่างขึ้นแล้วแบบนี้แย่แน่ๆและทันใดที่แสงสว่างดับลงความชิบหายที่สุดในชีวิตก็เริ่มต้นขึ้นครับเมื่อมาร์คพบว่าตัวเองดันกลับมาอยู่ในบ้านเกรสันแบบดั้งเดิมซะอย่างนั้นโดยจะมีเดบบี้มาเคาะประตูเรียกเขาในห้องน้ำด้วยและที่บอกว่าชิบหายคืออะไรรู้ไหมครับเพราะมาร์คจะพบว่าตัวเองถูกย้อนกลับมาอยู่ในวัยหนุ่มสมัยที่พลังยังไม่ตื่นและยังนั่งอ่านคอมิก Science Dogs เล่มแรกๆอยู่เลยและที่มันแปลกกว่านั้นก็คือเขาอยู่ในร่างนี้ความทรงจำนี้ก็จริงแต่ตัวเองดันมีความทรงจำของอนาคตกับเรื่องราวทั้งหมดที่กำลังบุกไปล้มล้างแทร็กซะอย่างนั้นเวรแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นอีกเลยเนี่ยทำไมฉันถึงถูกย้อนกลับมาอยู่ในช่วงเวลานี้อีกไอ้หนวดเรืองแสงนั่นมันทำอะไรกับฉันและใช่ครับนี่จะเป็นการตัดจบแบบละครไทยอีกครั้งเพราะ Invincible เล่มหนึ่งร้อยยี่สิบสาม นี้จะตัดจบให้เราโคตรค้างคาใจกับฉากฉากนี้แหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเล่มนี้ต้องบอกทุกคนก่อนว่าต่อจากนี้นะครับมันจะมีการปูทางไปถึงอีเวนต์ใหม่ของเรื่อง Invincible และจะบอกทุกคนว่าเรื่องราวช่วงต่อไป หลังมาร์คถูกย้อนกลับมาอดีตอีกครั้งเนี่ยมันจะพาเราเข้าสู่อีเวนท์ที่ชื่อว่า Reboot ครับมันจะเป็นอีเวนต์ขั้นกลางก่อนจะพาเราเข้าสู่ chapter สุดท้ายของเรื่องราวและเป็นชนวนเหตุที่บ่งบอกชัดเจนว่าเรื่องราวของ Invincible กำลังเดินทางมาสู่จุดจบในช่วงท้ายอย่างสมบูรณ์ครับโดยในอีเวนต์นี้ก็จะมีเหตุการณ์มากมายที่พาเราย้อนกลับไปเจอเหตุการณ์สำคัญสำคัญของเรื่องราวในอดีตของมาร์คเราจะได้เจอกับตัวละครต่างๆที่จากเราไปแล้วในโลกจริงอีกครั้งหนึ่งเพื่อย้ำเตือนกับมาร์คว่าช่วงท้ายของ story ของเขาเขาจะต้องปิดจบเรื่องราวของตัวเองให้สวยงามจนกลายเป็นตำนานนั่นเองโดยก็จะมีอะไรๆสำคัญเกิดขึ้นมากมายในช่วงนี้แหละครับที่เราไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยก่อนที่จะถึงศึกครั้งใหญ่ที่จะปิดตำนานของ Invincible ลงครับตรงนี้เราจะบอกทุกคนว่าทุกคนจะได้เห็นความอัจฉริยะในการเล่าเรื่องของโรเบิร์ตเคิร์กแมนผู้สร้างของเรื่อง Invincible อย่างชัดเจนครับพี่แกคือโคตรเจ๋งอะเล่าเรื่องเก่งมากๆแล้วก็มีการผูกปมความต่อเนื่องของ chapter หนึ่งไปอีก chapter หนึ่งได้อย่างหมดจดก็ไม่แปลกแหละครับที่เรื่องนี้จะกลายเป็นตำนานที่หลายคนพูดถึงกันจนถึงทุกวันนี้อะเนอะและก็ตามนั้นแหละครับยังไงฝากทุกคนติดตามเรื่องนี้กันอย่างเหนียวแน่นเหมือนเดิมไม่ห่างหายไปไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้เรากำลังเดินทางมาสู่ช่วงท้ายของเรื่องราว Invincible แล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาเสมอนะครับและอย่าเพิ่งหายไปไหนกันนะครับอยู่ตามกันไปจนจบพร้อมๆกันและอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยถ้าชอบคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ